จ้ะน้ำเต้าหู้
เอ๊ะ
คุณยายคุณยาย
ไม่เก็บ
คุณยายเอาไหม น้ำเต้าหู้กับข้าวเหนียวปิ้งจ้ะ ข้าวเหนียวปิ้งฮ้อ ลูกน้อง แต่อยู่ในบ้านสงสัยนอนอยู่อยู่ในบ้านยังบ่ออกมาเลยอยู่ในบ้าน พอแค่นี้ รอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะทานข้าวก่อนนะคะ หิวยัง ข้างในก็หิวแล้ว ข้างในก็หิวแล้ว หิวหิวหิวคัก ลูกน้องก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะสายแล้วจ้ายังไม่ได้กับเขาเลยค่ะ มันแต่จับโทรศัพท์ ได้ยังเนาะจ้า ทำไมเป็นตาแสบคือยัง สีเขียวอำลำอยู่ ไปก่อนค่ะไปเตรียมก่อนจ้า ค่ะจะมาแกงสุกใส่กันนะจ๊ะเนาะ แต่ทางนี้ก็มีเห็ดกระด้างค่ะหิวยัง
หิวเลย
หิวแล้วเว้ยคุณพี่น้องค่ะหิวแล้วพี่
อร่อยอะไรดี
แล้วก็แล้วก็นี่อันนั้นเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวหิวหิวหิวคัก ลูกน้องก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะหิวหิวหิวคัก ลูกน้องก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่จะไปเอาข้าวมาให้กิน
หิวแล้ววะ
หิวแล้ว ลูกน้องหิวแล้วทั้งนั้นก็หิวแล้วค่ะ หลายอย่างอยู่จ้าพี่น้องค่ะ หลายอย่างอยู่ค่ะแล้วจะมาเฮ็ดสู่กินเนาะค่ะ หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ หอมผู้เฒ่าเพิ่นสอบกินค่ะ
ไปลุงเนี่ย
เส้นเตี๋ยวจะมาลวกลวกเนาะค่ะ
โอ้ได้
โอ้ก็มีของหวานของหวานตบท้ายค่ะพี่น้องค่ะ
น้อยเรา เอเลย
ของหวาน น้ำเต้าหู้ค่ะน้ำเต้าหู้ให้คุณยายหอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ หอมผู้เฒ่าเพิ่นสอบกินค่ะ
เป็นกลุ่มๆอยู่
ลูกน้องก็หลายหลาย
เพื่อน กัดกันอย่างนี้
หลายคักหลายคัก คุณค่ะ สายแล้วจ้ายังไม่ได้กับเขาเลยค่ะ มันแต่จับโทรศัพท์ ได้ยังเนาะจ้า ทำไม มานี่เร็ว มานี่เร็วมาทางนี้ นู่น เรียกไม่ได้ หิวหิวหิวคัก ลูกน้องก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ไปลุงเนี่ย
เส้นเตี๋ยวจะมาลวกลวกเนาะค่ะ
โอ้ได้
โอ้ก็มีของหวานของหวานตบท้ายค่ะพี่น้องค่ะ
น้อยเรา เอเลย
ของหวาน น้ำเต้าหู้ค่ะน้ำเต้าหู้ให้คุณยาย
หิวโหตายสิ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
หิวหลัง
พี่ๆน้องๆจ้า
โอ้ยกิน
ไปเตรียมของกินกันค่ะ
กินเลย
บ๊ายบาย
โอ้ยกินเลยกินเลย กินเลยกินเลยกินเลย
ลูกน้อง แต่อยู่ในบ้านสงสัยนอนอยู่อยู่ในบ้านยังบ่ออกมาเลยอยู่ในบ้าน พอแค่นี้ สวัสดียามมื้อเช้าจ้าบ่เช้าปานใดเนาะค่ะก็สายๆดอกจ้า พี่น้องค่ะ ไปซื้อกับเขาวมาค่ะกับเขาวจ้าได้หยังเนาะ
ไปลุงเลย
เส้นเตี๋ยวจะมาลวกๆเนาะค่ะ
โอ้ได้
โอ้ก็มีของหวานของหวานตบท้ายค่ะ
แต่น้อยเรา
พี่น้องค่ะ
เอเลย
ของหวาน น้ำเต้าหู้ค่ะ น้ำเต้าหู้ให้คุณยาย ลูกน้อง แต่อยู่ในบ้านสงสัยนอนอยู่อยู่ในบ้านยังบ่ออกมาเลยอยู่ในบ้าน พอแค่นี้ ค่ะ จะมาแกงซุปใส่กันนะจ๊ะเนาะ แต่ทางนี้ก็มีเห็ดกระด้างค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งกันค่ะ โอ้ผักร่วมค่ะ พี่น้องค่ะ มีอะไรมั่งนี่ มีฟักทอง มีบวบ มีเห็ดค่ะ จะมาแกงซุปใส่กันนะจ๊ะเนาะ แต่ทางนี้ก็มีเห็ดกระด้างค่ะ มานี่ เร็ว มานี่เร็ว มาทางนี้ นู่น เรียกไม่ได้
เป็นกูปุ่ม
ลูกน้องก็หลายหลาย
เพื่อน กัดกันนี้
หลายคักหลายคัก คุณค่ะ อ่าเห็ดกระด้างเห็ดกระด้างใหญ่เท่ากระด้งเพิ่นว่าแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะเห็ดกระด้างแกงใส่กันเนาะค่ะเนาะกับผักหวานจ้าแซ่บอร่อยค่ะ จ้าน้ำเต้าหู้
เอ๊ะ
คุณยายคุณยาย
ไม่เจ็บ
คุณยายเอาไหม น้ำเต้าหู้กับข้าวเหนียวปิ้งจ้า ข้าวเหนียวปิ้งฮอกแล้วก็มีอันไหนเนาะนี่จ้าเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ พี่น้องค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเส้นเตี๋ยวเส้นเตี๋ยวจ้าเส้นเตี๋ยว
เว้ย นี่มันไม่ เออ่อนเลย
เส้นเตี๋ยว
เฮ้
ลูกน้อง แต่อยู่ในบ้านสงสัยนอนอยู่อยู่ในบ้านยังบ่ออกมาเลยอยู่ในบ้าน พอแค่นี้ ลูกน้อง แต่อยู่ในบ้านสงสัยนอนอยู่อยู่ในบ้านยังบ่ออกมาเลยอยู่ในบ้าน พอแค่นี้ข้างในก็หิวแล้ว รอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ ทานข้าวก่อนนะคะ หิวยัง ให้พี่น้องเบิ่งกันค่ะ โอ้ผักร่วมค่ะ พี่น้องค่ะ มีอะไรมั่งนี่ มีฟักทอง มีบวบ มีเห็ด
เป็นกูปุ่ม
ลูกน้องก็หลายหลาย
เพื่อน กัดกันนี้
หลายคักหลายคัก คุณค่ะ จ้าน้ำเต้าหู้
เอ๊ะ
คุณยายคุณยาย
แม่เจ็บ
คุณยายเอาไหม น้ำเต้าหู้กับข้าวเหนียวปิ้งจ้า ข้าวเหนียวปิ้งฮ้อแล้วก็มีอะไรเนาะนี่จ้าเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเส้นเตี๋ยวเส้นเตี๋ยวจ้าเส้นเตี๋ยวเส้นเตี๋ยว
เว้ย นี่หนู นี่เออ่อนนี่ เต้
<coughs> มานี่เร็ว มานี่เร็วมาทางนี้ นู่น เรียกไม่ได้
หิวตายสิ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่ๆน้องๆจ้าไปเตรียมของกินกันค่ะบ๊ายบาย
หิวเลย โอ้ยกิน กินเลย โอ้ยกินเลยกินเลย
สายแล้วจ้ายังไม่ได้กับเขาเลยค่ะ มันแต่จับโทรศัพท์ <laughs> ได้ยังเนาะจ้า ทำไม <laughs> ลูกน้อง <laughs> แต่อยู่ในบ้านสงสัยนอนอยู่อยู่ในบ้านยังบ่ออกมาเลยอยู่ในบ้าน <laughs> พอแค่นี้
หิวตายสิ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่ๆน้องๆจ้าไปเตรียมของกินกันค่ะบ๊ายบาย
หิวเลย โอ้ยกิน กินเลย โอ้ยกินเลยกินเลย
จ้าน้ำเต้าหู้
เอ๊ะ
คุณยายคุณยาย
แม่เจ็บ
คุณยายเอาไหม น้ำเต้าหู้กับข้าวเหนียวปิ้งจ้า ข้าวเหนียวปิ้งฮ้อสายแล้วจ้ายังไม่ได้กับเขาเลยค่ะ มันแต่จับโทรศัพท์ <laughs> ได้ยังเนาะจ้า ทำไม แต่จะไปเอาข้าวมาให้กิน
หิวแล้ววะ
หิวแล้ว ลูกน้องหิวแล้วทั้งนั้นก็หิวแล้ว <laughs> ลูกน้อง <laughs> แต่อยู่ในบ้านสงสัยนอนอยู่อยู่ในบ้านยังบ่ออกมาเลยอยู่ในบ้าน <laughs> พอแค่นี้ หิวหิวหิวคัก ลูกน้องก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้องเบิ่งกันค่ะ โอ้ผักร่วมค่ะพี่น้องค่ะ มีอะไรมั่งนี่ มีฟักทอง มีบวบมีเห็ดข้างในก็หิวแล้ว <laughs> ลูกน้อง แต่อยู่ในบ้านสงสัยนอนอยู่อยู่ในบ้านยังบ่ออกมาเลยอยู่ในบ้าน <laughs> พอแค่นี้ สวัสดียามมื้อเช้าจ้าบ่เช้าปานใดเนาะค่ะก็สายๆดอกจ้าพี่น้องค่ะ ไปซื้อกับเขาวมาค่ะกับเขาวจ้าได้หยังเนาะ <laughs> ลูกน้อง แต่อยู่ในบ้านสงสัยนอนอยู่อยู่ในบ้านยังบ่ออกมาเลยอยู่ในบ้าน <laughs> พอแค่นี้
ไปลุงเนี่ย
เส้นเตี๋ยวจะมาลวกๆเนาะค่ะ
โอ้ได้
โอ้ก็มีของหวานของหวานตบท้ายค่ะพี่น้องค่ะ
แต่น้อยเรา เอเลย
ของหวาน น้ำเต้าหู้ค่ะน้ำเต้าหู้ให้คุณยาย
กินเลยกินเลยกินเลย
ค่ะจะมาแกงซุปใส่กันนะจ๊ะเนาะ แต่ทางนี้ก็มีเห็ดกระด้างค่ะค่ะ หลายอย่างอยู่จ้าพี่น้องค่ะ หลายอย่างอยู่ค่ะแล้วจะมาเฮ็ดสู่กินเนาะค่ะ เห็ดกระด้างเห็ดกระด้างใหญ่เท่ากระด้งเพิ่นว่าแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะเห็ดกระด้างแกงใส่กันเนาะค่ะเนาะกับผักหวานจ้าแซ่บอร่อยค่ะ หิวยัง
หิวเลย
หิวแล้วเว้ยคุณว่าพี่น้องค่ะหิวแล้วพี่
อร่อยอะไรดี
แล้วก็แล้วก็นี่อันนั้นเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นตาแซ่บคือหยัง สีเขียวอำลำอยู่ ไปก่อนค่ะ ไปเตรียมก่อนจ้า ถ่าเด้อค่ะถ่าเด้อค่ะ ถ่าเด้อจ้า หิวแล้วคนว่าหิวแล้ว เนาะพี่น้อง หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ หอมผู้เฒ่าคนสอบกินค่ะ ลูกน้อง แต่อยู่ในบ้านสงสัยนอนอยู่อยู่ในบ้านยังบ่ออกมาเลยอยู่ในบ้าน พอแค่นี้ค่ะ หลายอย่างอยู่จ้าพี่น้องค่ะ หลายอย่างอยู่ค่ะแล้วจะมาเฮ็ดสู่กินเนาะค่ะ
หิวโอ้ตายสิ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
หิวเลย
พี่ๆน้องๆจ้า
โอ้ยกิน
ไปเตรียมของกินกันค่ะ
กินเลยโอ้
บ๊ายบาย
กินเลยกินเลย
ค่ะ